สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ สวัสดีเพื่อน YouTube แล้วก็ TikTok Instagram แล้วก็ Facebook นะจ๊ะ ซึ่งการไลฟ์สดอันนี้แม่รีวิวบัวลอยฟรุ้งฟริ้งทำไมต้องใส่จาน เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเห็น แต่ตอนเนี้ยที่บ้านอะแมลงเม่าตัวน้อยๆ เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ แมงเม่าขี้หมาติ มันตัวน้อยๆ มันแบบว่าบ่ได้คั่วกินบ่ได้นะจ๊ะ ฟังภาษาลาวรู้เรื่องไหมจ๊ะ แมงเม่าตัวเล็กๆ ที่มันไม่สามารถคั่วกินได้ เขาเอิ้นแมงเม่าขี้หมา แมงเม่าขี้หมา <laughs> ทำไมแม่ต้องใส่จาน เพื่อว่าจะได้ดูชัดๆ ว่าหน้าตาบัวลอยฟรุ้งฟริ้งหน้าตามันเป็นยังไง นี่เลยจ้าเพื่อนๆ น้ำกะทิเข้มข้น ไข่สุดจะอร่อยมาก และบัวลอยฟรุ้งฟริ้งก็คือเม็ดบัวลอยก็ทำจากแบบฟักสีเหลืองทำจากฟักทอง ข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเผือกสีม่วงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อะไรบ้างเนี่ย อัญชัน แครอทอะไรบางทีเนี่ยมันเป็นส่วนผสมแบบว่า บัวลอยเป็นอาหารเป็นขนมที่แบบว่าแม่ชอบกินเพราะอะไรหรอ แล้วยิ่งมาเจอบัวลอยฟรุ้งฟริ้งอ่ะ มันมีอันนี้ด้วย กินเลยดีกว่าจ้ะ แทนข้าวเย็น อันเนี้ยอย่างอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร เผือกใช่ไหม ถ้าไม่ผิด <laughs> ถ้าเลือกไม่ผิดนั่นคือเผือก มันคือเผือกนะจ๊ะ เนาะ จริงๆ แม่ก็บ่ได้เก่งเรื่องอาหารจนแบบว่าจนสามารถที่จะอธิบายได้ถูกต้องครบถ้วนนะจ๊ะ มันก็มีผิดพลาดกันบ้าง นี่คือมันเหลือง มันส้ม มันเหลือง อันนี้คือข้าวโพด อันนี้คือเม็ดบัวลอยที่แป้งผสมกับพวกธัญญาหารต่างๆ นะจ๊ะ อันนี้ไข่หวานจ้า ทำไมถึงกินใส่จาน เพราะมันดูใหญ่ มื้อเย็นของเราเพื่อนๆ ตอนนี้แม่แค่ภาวนาว่า อย่าให้แมงเม่าบินเข้าเด้อ มันสิบ่แซ่บ ใครที่เคยทานน่าจะรู้ดีว่าเจ้านี้อร่อยมาก บัวลอยฟรุ้งฟริ้งจ้ะ มีนี่ด้วย มะพร้าวอ่อน ข้าวเย็น เลยเห็นไหมคะ ไข่กะทิข้นๆ แล้วลูกค้าประจำที่เขาให้แม่หิ้วนะคะ บัวลอยราคาปกติอยู่ที่มาแล้วแมงเม่า ราคาปกติอยู่ที่ธรรมดาไม่ใส่ไข่นะ 20 บาท ใส่ไข่ 25 บาท แต่แม่คิดค่าหิ้วอ่ะ ถุงละ 10 บาท แปลว่าชิ้นละ 10 บาทนะจ๊ะ ถามว่าทำไมต้องคิดอย่างนั้นทำไมไม่คิดแบบเจ้าเดียวลงบ้านเดียวเนี่ย 10 บาทไม่ได้ค่ะ ถ้าคุณสั่ง 5 ถุงแม่ต้องใช้เวลายืนรอแม่ค้าทำถึง 5 ถุง และที่สำคัญต้องสำรองเงินของแม่ออกไปก่อน และที่สำคัญแม่ต้องขับรถไปจอดไปซื้อ และก็ต้องไปส่งคุณจริงๆ 10 บาทมันไม่ได้เยอะไม่ได้มาก สวัสดีจ้าเพิ่งจะเห็นเนาะถ้าแบบไม่กดไลค์เรารู้ว่ามีคนดูแต่ถ้าไม่กดอะไรออกมาเนี่ยแม่ไม่เห็นว่าเป็นใครเมื่อกี้นี่เพื่อนเนาะอยู่กรุงเทพหรืออยู่พัทยาวะ <laughs> อัดเนาะเห็นอัดเห็นอัด ไข่หวาน อือหือ คิดว่าแมงเม่า ปกติแมงเม่ามันจะบินเข้ากองไฟ มันคงไม่บินเข้ากองขนมหวานหรอกมั้ง <laughs> อร่อย ซึ่งเอาจริงนะผู้หญิงเราอ่ะ จะกินของหวานทีก็แบบว่า มันจะอ้วนเดี๋ยวอ้วนอะไรเงี้ยแต่แบบว่าแม่ขอนะ
แม่ขาลุงจะมาไม่รู้จะว่า
ไม่ใช่ยุงลูกแมงเม่าแมงเม่าเว้าด้วย
แม่ขาไม่เอา
หนูอย่าไปเหยียบมันลูก นิสัยดีใช่ไหมนิสัยดีน่ารัก อร่อยนะ คือแบบว่า ผู้หญิงจะแบบว่า มันจะอ้วนกินสองคำพอกินหนึ่งคำพออะไรเงี้ยไม่ ความสุขบางครั้งมันก็ แค่ขนมหวานหลายๆคำโตๆ เจาะไข่ก่อน ช่วงนี้แบบ รีวิวของกินก็เลยต้องกิน เสียงโคตร กินหมดนี่จะนอนได้ไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนาชีพญาติผู้ใหญ่
ลูกบอกว่าหนูไม่หน่อยแม่ลูกบอกว่าหนูไม่หน่อยพี่บอยหน่อย
แล้วมันขึ้นไม่กี่คนแต่ว่าเห็น นี่นะคะบัวลอยฟรุ้งฟริ้ง บางคนก็บอกว่าแพง ไม่แพงหรอก มาเอาลูกไปดิตอนนี้จะตีกันตาย <laughs> แกลูกหนึ่งฉันลูกสามคูณเข้าไปจ้าความแสบ จะบอกว่าจะกินหมด อ่ะ อร่อย หวานมัน หนึดหนึด เผือกม่วงมันม่วง มาละคุณยายมาอำบัวลอยละ เหมือนแม่จะกินไม่หมด ไม่ได้ ผู้หญิง นิสัยผู้หญิงนะคะ โต้กิน บัวลอยโต้กินบัวลอย ใช้สองภาษานะคะ กินไหมคะลูกสาว
เต็มบ้านเลยอะ
แมงเต็มบ้านเลยจ้ะถ้ามันตัวใหญ่แม่จะ คั่วแล้วกิน
ไม่เต็มบ้านค่ะเพราะปิดไฟหมดทุกอันเลย
วิตามินเม็ดฟูเดี๋ยวแม่ <laughs> อยู่มากกว่านี้ใช่ฉันกินกับแกเวลาเดียวตอนนั้นแหละ มันก็ไปกับคุณยายทั้งวันเลยแล้วเพิ่งกลับมาถึงแล้วก็ไปหาหมอ ไปยามา <laughs> ไม่ได้อะช่วงนี้สวยมาก สวยมากปวดหัวต้องไปเอายาลดความสวยมากิน เขาบอกยิ่งอ้วนจะยิ่งรวยจะยิ่งสวยใช่ไหมแหวนเมื่อกี้เห็นแกแชร์ ก็ ติดตามแม่สายธัญชนกในช่อง YouTube ด้วยนะคะถ้ามันเข้าคลิกทาง Facebook ไม่ได้ ให้เข้าไปที่หน้า YouTube ค่ะแล้วพิมพ์คำว่าติ๊กๆอย่างเงี้ยแม่สายธัญชนกแล้วจะเจอหน้าสวยๆของแม่นะแบบว่าอะไรเงี้ยอะไรนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในทุกคลิปนะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกท่านที่ติดตามแล้วเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเขายอดตอนนี้แบบครึ่งร้อยไปนิดๆรู้สึกว่าประสบความสำเร็จไป อีกหนึ่งขั้นเราก็เททายขาลูก แมงมันตายในบ้านแล้วมดก็จะขึ้นบ้านค่ะแล้วเราก็จะนอนไม่ได้นะคะลูกมันกระทืบแมงเม่าอยู่ได้ ฝากติดตามด้วยนะคะ ส่วนแม่เป็นแม่ค้าออนไลน์ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว คือเปิดผ้าอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปไหน คือเปิดร้านเสริมสวย แต่จริงๆแล้วร้านเสริมสวยไม่ใช่อาชีพหลักนะคะ อาชีพหลักของแม่คือเลาะไปเลาะมาทำงานนะจ๊ะ <laughs> ทำงานไม่เป็นที่คือรับจัดงานแต่ง รับจัดโต๊ะจีน รับจัดไฟแนนซ์รีไฟแนนซ์จำนำเล่มทะเบียนรถยนต์ขึ้นไป รถยนต์6ล้อ10รถไถรถอะไรอย่างเงี้ยนะอุ้ยขอบคุณมากค่ะน้องนงนุชทองจวงได้แชร์วิดีโอของคุณ ขอให้รวยๆนะคะ การแชร์ก็แบบว่าเหมือนส่งเสริมสนับสนุนอีกด้านนึงเนาะนี่ <laughs> ก็คืออย่างน้อยมันก็ทำให้ แม่มีคนติดตามเพิ่มขึ้นคำว่าคนติดตามแม่ก็ความ คาดหวังว่าได้จากยูแล้วก็การของออนไลน์การทำกิจกรรมระหว่างวันแม่กับลูก แล้วก็ทำเปิดร้านเสริมสวยเนี่ยมันไม่ใช่อาชีพหลักเพราะว่ามันเป็นแค่ในซอยหมู่บ้านเล็กๆมันไม่สามารถสร้างรายได้ให้แม่อยู่ตรงนั้นได้แม่ก็คือไปรับจัดโต๊ะจีนรับจัดงานแต่งรับจัดงานบวช แล้ววงดนตรี การด้วยอะไรหมดเลยค่ะ แล้วก็ส่งพวงหรีดด้วยนะ ทำหลายๆอย่างนะคะ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามามากมายมหาศาลเลยอ่านชื่อไม่ทันกฤษดาสิงแก้วสรัญญาผู้ใดเดี๋ยวนี้ อุ้ยมีอย่างนอ
อย่า
แล้วก็โต้เหรอแต่อ่านไม่ออกหรอกนะตัวเองลงนุชทองจวงผู้ใดได้เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยขอบคุณเพื่อนๆมากเลยค่ะที่แบบติดตามแม่นะแล้วแม่ก็มีวิตามิน เม็ดฟูที่ทานเรื่อยๆทานเองซึ่งมันราคาไม่แพงนะถ้ามันเฉลี่ยแล้วเม็ดละ6 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิด นะจ๊ะมีเม็ดแล้วก็กินวันละเม็ดหรือ2 เม็ดก็ได้แต่แม่ก็ไม่ได้ซีเรียสคือถ้าเพื่อสุขภาพเราอะแค่6 บาทอะกินไปเถอะจ่ายไปเถอะดีกว่าให้หมอสั่งแบบคุณต้องใช้ยาประเภทนี้และใช้เงินจำนวนเท่านี้และอย่างงู้นอย่างนี้อย่ารอให้หมอสั่งนะคะอะไรที่ดูแลได้ด้วยตัวเองก็ดูแลค่ะอย่างน้อยอาหารการกินเรารู้ว่าเรากินไม่ครบ5 หมู่แน่นอนอย่างเนี้ยสมมติว่าแม่ชอบกินกุ้งเนี่ยแม่ก็จะกินแต่กุ้งเผากุ้งส้มตำกุ้งกุ้งปิ้งกุ้งย่างกุ้งนึ่งกุ้งลวกเงี้ยมันก็ไม่ครบ5 หมู่แน่นอนผักเราชอบผักอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็คือก็อย่าลืมทานอาหารเสริมเข้าไปด้วยนะคะเพื่อที่ให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงนะจ๊ะ ยังไงก็ขอขอบคุณอีกครั้งจ้าเดี๋ยวแม่ขอลาไปก่อนนะคะไปจัดการแมงเม่ากับเด็กน้อยก่อนเด้อมันสิเปลี่ยนเฮียนละตอนนี้มดมันฆ่า ลูกชายน้อยมันฆ่ามาตายแล้ว สาวๆหน่อยลูก สวัสดีครับให้แม่หน่อยสวัสดีครับสาวๆก่อนอ่ะแม่จะไปแล้วนะแม่จะบ๊ายบายกล้องแล้วนะสวัสดีครับก่อนเร็วคนหล่อสวัสดีครับก่อนอุดหนุนแม่ได้นะ สวัสดีครับกันยิ้มหวานสิ หนูเป็นอะไรหนูเป็นยักษ์หรือเป็นเดอะฮักหรือเป็นลูกแม่เป็นลูกคนลูกลิง มีคำตอบ ขอบคุณนะบ๊ายบายจ้าแล้วเจอกันใหม่นะคะ
ให้ซื้อรองเท้าให้